เดี๋ยวพาแอบไปดูเต่านะครับ เขากำลังอาบแดดอยู่ กิ่งไม้อยู่ในบ่อน้ำครับ อุ๊ย ตอนนี้ผมเห็นสามตัวเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้ดู อ้าว ตัวแรกนะครับ อยู่กิ่งกลางเฟรมนะครับ ตัวเล็กๆ อีกสองตัวนู่น อยู่กลางเฟรมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนเวลาเขากระโดดลงน้ำนะ ถ้าเขาตกใจเนี่ยปุ๊บเลย อุ้ยไปแล้วตัวหนึ่ง สองตัว โอ้โห จับภาพทันไหมเนี่ย มันเร็วมากเลย กระโดดจุ๋มลงน้ำเลย เหลือตัวเล็กนี่ตัวหนึ่ง อ่า ตัวเล็กนี่อาจจะไม่ชัดนะครับ ตัวเล็กมากเลย <laughs> เร็วมาก จับภาพทันไหมเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่นะครับ เงียบๆเขาก็ขึ้นมาอาบแดดตรงนี้ใหม่ สามสี่ตัวอาบแดดอยู่ตรงนี้ประจำนะครับ เต่า ลูกเต่า เมื่อเช้าเจอสามตัวนะครับ ตอนนี้สี่ตัว เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูก่อน นี่ตัวแรกกิ่งเดิมนะครับ ยังอยู่ยังอยู่ อีกสองตัวกิ่งเดิม แต่นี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 ่ตัวที่สี่นะครับ นี่ อยู่กลางเฟรมนะครับ เป็นสี่ตัวแล้ว เวลาตอนนี้จวนจะห้าโมงเช้าแล้วนะครับ จวนจะอันนี้แหละ จวนคอยจะเที่ยงแล้ว เขาขึ้นมาอาบแดดแบบนี้ทุกวันนะครับ กิ่งพวกนี้มันเป็นกิ่งต้นจามจุรีนะครับ ที่ผมปลูกไว้ริมบ่อน้ำนะครับ มันก็จะมีการสลัดกิ่งลงมานะครับ กิ่งไหนมันแห้งมันอันนี้ก็สลัดกิ่งลงมา ไอตอนแรกผมก็ว่าจะเก็บออกจากบ่อน้ำอยู่ เพราะว่าเวลาเราตกปลาเนี่ยจะเอาปลาไปทำอาหารนะครับ ก็ว่ากลัวปลามันเอาเบ็ดเอาอะไรเข้ามาพันกิ่งไม้ แต่พอดูแล้วเนี่ย เห็นเต่ามาอยู่แบบนี้แล้วเนี่ย เป็นแหล่งที่เต่าเขาขึ้นมาอาบแดดมาอาศัย <laughs> มาเกาะพักเหนื่อยเขาเนี่ย ก็เลยว่าโอ้ปล่อยไว้แบบนี้แหละเหมือนเดิมนะครับ กิ่งไม้ ไซส์นี้เป็นไซส์เล็กนะครับ จริงๆมันมีไซส์ตัวใหญ่กว่านี้ รุ่นจากฝ่ามือแล้ว แสดงว่าลูกเต่าที่นี่มีสองรุ่นเลยนะครับ แต่ตัวใหญ่มันผมก็เห็นนะเยอะ ตัวรุ่นแม่มันอะก็ปล่อยตามธรรมชาติให้มันอยู่ไป มันก็จะกินพวกหอยนะครับ พวกปลา พวกกุ้งนะครับ ในบ่อน้ำนี่แหละ เป็นอาหารไป เดี๋ยวพอมาโตมันก็คงแยกย้ายไปที่อื่นนะครับ มันมีแหล่งน้ำหลายจุดนะครับ <laughs> ดูดิมันจะกระโดดไหม มันกระโดดน้ำเร็วมากเลยอะ เมื่อเช้านี่เห็นไหมแป๊บเดียวกระโดดน้ำเลย เฮ้ยไม่กระโดดเลย ไม่ตื่นไม่ตกใจผมเลย เต่าพวกนี้เขาเรียกว่าเต่าสามสันหรือว่าเต่าน้ำจืดนะครับ เต่าน้ำนะครับ อยู่ในน้ำได้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ในน้ำแบบว่ายน้ำตลอดนะครับ เห็นไหมไอ้บางคนเอาไปปล่อยตามวัดตามแหล่งน้ำนะครับ ปล่อยไม่ถูกวิธีเขาก็ตายนะครับ ไปปล่อยลงอ่างน้ำที่เป็นตลิ่งเป็นขอบปูนอย่างเนี้ยเขาไม่มีที่ขึ้นมาพัก เหนื่อยเขาได้เขาโอ้โห ก็จมน้ำตายได้เหมือนกัน แต่เขาอยู่บ่อดินเราแบบนี้นะครับ ตลิ่งมันก็ปีนขึ้นไปได้ ตลิ่งดินนะครับ เขาก็ขึ้นไปได้ <laughs> อย่างกิ่งไม้อย่างเงี้ยเขาก็ปีนขึ้นมา บางคนเอาเต่าบกนะครับ ถ้าบ้านผมเขาเรียกเต่าอะไรล่ะ อุ๊ย กระโดดไปแล้วตัวหนึ่ง เต่าบก ไปปล่อยลงน้ำเนี่ยก็ตาย อยู่ไม่ได้ ถึงจะเป็นเต่าน้ำแบบนี้ถ้าปล่อยไม่ถูกวิธีนะครับ อุ๊ย กระโดดลงไปตัวหนึ่ง เหลือสองตัว หยอกเต่าก่อน มันไม่ตกใจแล้วอะ สองตัวนี้ ดูดิ ตัวไหนจะกระโดดก่อน ไม่กลัวแล้ว ตัวกระจี๊ดเดียวเองนะครับเนี่ย <laughs> ตัวเล็กๆเอง โอ้ ตัวนี้ชิวเลย ไม่กลัวกันแล้วเหรอเต่า โอ้ พูดเสียงดังมันก็ไม่กลัวเราละ อุ้ย ไปแล้วหนึ่งตัว เหลือตัวสุดท้ายแล้ว ดูดิมันจะกลัวไหม ไม่กลัว โยนกิ่งไม้ใส่ก็ไม่กลัว อุ้ย ไปแล้ว โอ้โห ทิ้งตัวเลย <laughs> เดี๋ยวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เขาก็ขึ้นมาใหม่ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของเขาละตรงนี้ โอ้ ปีนี้แล้ง มากนะครับ ฝนตกบ่อยแต่ไม่ได้น้ำนะครับ น้ำไม่ไหลเข้าบ่อเลย ขนาดนี้ว่าเป็นแอ่งรับน้ำนะครับ จริงๆแล้วโซนนี้เนี่ย พฤษภาน้ำก็เต็มแล้ว บางปี เมษาน้ำก็เต็มบ่อนะครับ เต็มบ่อนี่ขึ้นไปอีกระดับนู้นเลยนะครับ ขึ้นได้อีกเป็นเมตรหนึ่ง แต่ว่าปีนี้โอ้โหดูดิ จะปลายฝนแล้ว สงสัยจะต้องสูบน้ำจากอีกบ่อหนึ่งนะครับ จากบ่อใหญ่มาพักไว้ตรงนี้ โอ้ น้ำแห้ง อ่ะ คลิปนี้นะครับ ก็คงประมาณนี้แหละ พามาหยอกเต่าน้อย <laughs>